โอ้โห safety car Max radio ครับ โอ้โห และ GP ติด boost ให้ Max ครับ GP บอกว่านั่นแหละ คันข้างหน้ามึงอะ Leclerc 7วิ นี่แหละ ที่เรามา racing กัน เอาหน่อยเว้ย Max โชว์ fight กันหน่อย ระหว่างเลอสแตปเปนมันจะมี incident ไหม <laughs> Max เวอร์สแตปเปนเรดิโอครับ โอ้โหแล้วดู GP ครับ บอกว่า Max มึงแม่งสุดจริงว่ะ ไปปิดงานได้ละ นี่ 2.6 วิครับ Max ได้กลิ่นแล้ว Max น่าจะเริ่มสัมผัส Dirty Air ของ Leclerc แล้วครับ แล้วออกจากโค้งมาจะมี DRS ไหม Max เหมือนจะไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี มี Yellow Flag คาร์ลอสไซหรือเปล่า อย่าบอกนะ อย่านะ อย่า safety car อย่าพึ่ง Max มี DRS ครับรอบนี้ เปิด DRS มาครับ Max ถึงไหม ถึงไหมโอ้ยมองมองครับกันครับ Leclerc แล้วมี DRS หนึ่งทีครับ Max โอ้แล้วข้างหลังก็ออสการ์กับแบร์แมนครับแต่กันไว้ได้อยู่ครับ Leclerc แล้วดู Max ครับได้กลิ่นที่สองโอ้โห safety car Virtual Safety Car มานะครับจานขออีกสักรอบได้ไหมอาจารย์ Virtual Safety Car Ending ครับ Ending Ending โอ้โหแต่มีครึ่งรอบไม่รู้จะทันไหมทันไหมไม่น่าได้นะผมว่า แต่ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วนอริสกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยเรียบร้อยเลยเป็นนอริสชนะไปครับในเม็กซิโกแล้วเป็น race ที่ dominate สุดๆครับ แล้ว Max ครับ 0.5 วิยังไงดี แต่ไม่น่าถึงแล้วครับ Leclerc นะกันไว้ได้ครับ โอ้โหที่สองครับ Leclerc ที่สาม Max Verstappen โอ้โห แล้วดูแบร์มันนับกัน VSC ไว้ได้ครับที่สี่ที่ห้า PSC ครับ